พี่น้องมาเจอกันจ้า เอื้อยเพิ่นเก็บมะม่วงให้ค่ะ มาเบิ่งเอื้อยเพิ่นเก็บมะม่วงตากฝนเด้อพี่น้อง ปาดพี่น้องป้า
โพดพ่อขนาดน้องต้นน้อย
ดโพดพอพี่น้องป้า
โอ้ยเก็บไปบ่มหลายเทื่อได้นี่ค่ะ
ด
นี่นี่นี่มาหักเอาพวงหนึ่ง
<laughs> มะม่วงดกค่ะ
ทางใต้
ป้าพี่น้อง
เออเก็บหาเลือกเอามากิน อันนั้น
โอ้ยเดี๋ยวเก็บเลย
ห้อยห้อยเออเก็บเอามาเลย
มะม่วง มาเยี่ยมป้าสำเด้อจ้ามะม่วง สวนหลังบ้านเพิ่นดกดกพี่น้อง
มันหัว นั่นละหัวเก็บเลยเก็บเลย
โอ้เสียดาย
ที่ได้ว่าซะ
มันลงมาเลย
เราเราบ่กล้าเก็บ
เอาอย่างนี้
ห้อยอย่างที่ใดเดี๋ยวเอาเมื่อกินเนาะเมื่อโบมน่ะมันเหลืองแล้วค่ะ
เอาอย่างปะ
เออเฮาหากินยากได้ล่ะ อันนี้สดๆจากต้นเด้
เออเก็บเอา มันสุกหันหวานถ้ามันดิบหันส้ม
กะสิบ่มไว้หุ่นแหล้ว
เอาอีก
พ่อหรือปะ
ห้วยเอาอีกไปยังอันน่ะ
ป้า
มันกีดกันโทษ
สะอ่อน เจ้าก็ปลูกมะม่วงงามแท้ป้าสำ
ตักบักเป้ามา
พ่อบ่ป่านี่
เอามาเอามาเออมันมันเหลืองเลยทวนนี่
อันนี้พี่สาวคนโตนะคะ ทุกคน
หักขนาด
พี่สาวกกเลยพี่สาวใหญ่
พ่อหรือปะ
ฮะบอกอีกสิ
มาหาเพิ่นจ้ะ
โอ้ดูดิแม่
ป้าสะอ่อนมะม่วงเพิ่นดกดกพี่น้อง
ต้นน้อยๆนี่นะ
ต้นนี้น้อยหนึ่งคนน่ะ
โอ้
มะม่วงงามคัก
คุณป้า
มะม่วงต้นเตี้ยๆดกดกพี่น้อง สะอ่อนเนาะเพิ่นปลูกมะม่วงดกคัก
ใส่ปวดจุลินทรีย์บ่
สวนหลังบ้านเด้นี่จ้ะ
ใส่จุลินทรีย์หรือว่า
บ่แล้ว
ไป
ปุ๋ยธรรมดานี่
ทำแบบนั้น
ไปลงไปพุ่น
เนี่ยปลูกใหม่เห็นไหม
แม่ฝนตก
กับพระเราพาลุยกับมาลุยกับเราตัว
นี่เลยปลูกใหม่
บัดหาแม่แข็งแรงคือเพิ่น
ป้าดแปลงผักนี่ไหม
โอ้ยเก็บขายเบิดละนี่มันแปลนเดียวเก็บผักเอาผักบุ้งมาพัดอยู่บ่
โอ้ย
แม่
ป้าดพี่น้อง
เกษตรอินทรีย์แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
สวนหลังบ้านนะคะ เนี่ยทุกคน ป้าเพิ่นคือมาปลูกผักงามแท้
ขอได้ล้านเดียวด้วยนี่สิช่วยเกษตรอินทรีย์
ป้า
ครับผม
ชีพี่น้อง
เอาเมื่อพัดเนาะตอนแรก
เอาไปให้ป้าสามพัดบ่ป้าสั่งพักพัดบ่
ผักบุ้งแก้ว
ป้ากับลุงนี่บ่ลุยขุดเอาปลูก
เออ ลุง
ป้าพี่น้อง
ลงหน้าปังป้าลุยอันนี้
เอาคือบ่ได้เอา
พ่อเบ็ดหมด
ปฏิโท
ถ่ายมุมเดียวปิดแล้วก็ถ่าย นานี่มาเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ป้า
อาจารย์หน่อยก็ลงผักบุ้งแก้วนี่
ก็มีแต่
น้ำบาดาลบ่ป้านี่
ลูกชายเพิ่นน่ะตัวลงทุนเนี่ย
ผู้เด้ ซาป่าผู้เด้
โอ้นี่ก็สาป้าวะนี่
ป้าฟังนุ่นกับชาพี่น้อง
อืม
อืมพี่น้องครบวงจรเลยครับ
อันนั้นดอกอีหยังจ้ะไอ้ซ้ำ
ดอกบักแซ่
ปฏิโท
ดอกบักแซ่
อืม งามค่ะพักงามงามมาเยี่ยมเอ่ยจ้า พี่สาวคนโต
มามือเปล่าแม่ก็ได้เอียงกลับไปหลายแม่เบิ่งกลับบ้าน
ของบ้าน <laughs> สะอ่อนเนาะบรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง
ผักบวบก็บ่งามบ่มี
สวนหลังบ้านเพิ่น งามคัก
สาลูกใช่ไหมแม่
มะเขือเดเม่เอาหาเล่มมาอ๋อ แม่
ฮะ
มะเขือ
ค่อยก็ที่ถ่ายเจ้าไปจั่งซี้แหล้วค่อยบ่รู้จักความเว้าคือประสัง <laughs>
โอ้โหจักความนั่นนั่นบอกจักที่ให้เขาบอก
น้องมาเบิ่งเพชรเด้อพริกพริกจ้ะทุกคน
บ่ได้ไปช่วง
เก็บพริกค่ะ พี่สาวเพิ่นขยันค่ะ
ส่งขายตลาด
นี่แหละแม่ค้าขายตลาดส่งขายตลาดตัวยงเลย
สั่งออนไลน์เลยก็ได้นะผักพวกที่เป็นแห้งๆทำแห้งนะ
สุดยอดเลยทุกคน นี่พี่
ถ้าก็มีพักหันบ่ได้เข้าตลาดเดี๋ยวนี้หัน
ซีมใส่กิน
อ๋อเขามารับเลยแม่นบ่
เขาโทรมาแล้วก็เข้าไปส่งเขาเลย
อ๋อเขามารับเลยทุกคน
มาซื้อถึงสวนนะ
ขยันค่ะ พี่ๆขยันกันทุกคนรวยเอารวยเอา เดี๋ยวน้องรวยตามหลังเด้อ
สาธุ
พี่ๆรวยเอารวยเอา
มักอันบวบก็ห้องบ่มีลองมาเก็บเมื่อวานนี่
อืม
ลองตันมามาเก็บเลย
อ๋อลองปั่นเพิ่นมาเก็บ
อืม
อันนี้อิหยังฮะนี่
ต้นนั้นมันป่า
ดอกมันป่าสะอ่อนงามคักหลายสะอ่อนมะม่วง สะอ่อน
ฟื้นตรงนี้จักปีให้นี่
ฮะ
โอ้ปะ
ห่วย
อุ้ยเจ้าอย่าเอาลายหลาย
มันอึกมามันยังเอาเมื่อปลูก
เออปลูกเฮานั่นกินเนาะ พุดผักแพรวมาปลูกจ้ะทุกคนผักบุ้งเพิ่นนี่น่ะแปลงยาวๆ
ผักบุ้งเขายังน้อย
เดี๋ยวไปเอาหาถุงใส่ข้าง
ไปถ้าไปใส่ถุงเทิง
งาม
บนนะป้า
สะอ่อนนะ
เบาอีกบ่
เพราะละป้าแค่นี้กับ
พอเราประจำลายแล้ว
มักม่วงไงนะมันน้อยโพดไปหอดผัดกินส้มบริบ่มใช่ไหมคะ
น้องซ้อน่ะแหละมักหลายน้องซ้อน้องขิมน้องคอน้องซ้อ
ข้างหลังเลย
สร้างป่าเนี่ยเนี่ยป้าป้ายังทำป่าอยู่บ่
น้องขิม
ฮะ
ป่าแผ่นนะแม่คือทาง
หื ป้าสามป่าเจ้ายังเอ็ดอยู่
อุดหนุน
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่
ก้าวที่มาสั่งป่า
มันอันนั้นบ่ได้ช่วงเจ็บแขน
ก้าวที่มาสั่งป่านั่นได้เนี่ย
ท่านสั่งต้องได้นั่นจังโทรมาสั่ง
โอ้ยหอมผักแพรวกินกับแจ่วกบคือสิแซ่บเนาะ
ลง หอม
เดี๋ยว
ใส่รวมกัน
เดี๋ยวเอาบักม่วงอีกก่อนก็ว่าให้กูละซ้อง
อุ ย พี่น้องมาหากันนะครับแล้วเบิ่งส้มของให้โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่